ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครประเวศบุกโรงพักแจ้งความตามจับมือคุกคามการหาเสียงเลือกตั้งเฝ้าตามหน้าศูนย์เลือกตั้ง ตามประกบลงพื้นที่หาเสียงผู้สมัครหวั่นอันตรายร้องกกต.ตำรวจดูแลความปลอดภัย นายวีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเบอร์แปดเขตประเวศพรรคเพื่อไทยได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยเวรของสถานีประเวศกรณีมีชายแปลกหน้าต้องสงสัยได้ตามประกบไปในหลายๆที่ที่ตนลงหาเสียงเพื่อขอคะแนนชาวบ้าน ซึ่งทีมงานได้พบสิ่งผิดสังเกตหลายครั้งขณะที่ตนลงพื้นที่จึงแจ้งให้ตนได้ทราบซึ่งได้มีการบันทึกภาพไว้ได้และที่สำคัญมาเฝ้าหน้าศูนย์เลือกตั้งของตนเองและเคยยังมาข่มขู่ทีมงานของตนว่าถ้าไม่ให้โน่นไม่ให้นี่คงอยู่ยาก ซึ่งตนคิดว่าการที่มีชายต้องสงสัยติดตามและมีพฤติกรรมเชิงข่มขู่อย่างนี้ เนื่องจากขณะนี้ประชาชนได้ตื่นตัวและตอบรับผู้สมัครของกรุงเทพมหานครในฝั่งประชาธิปไตยเป็นอย่างมากเราลงพื้นที่จุดไหนก็จะมีการต้อนรับอย่างล้นหลาม ส่วนตนเองพบพฤติกรรมที่น่าสงสัยแบบนี้มาหลายครั้งก็ยังพยายามอดทนตามที่ผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยแนะนำแต่ครั้งนี้เหลืออดจริงๆจึงเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ไว้เนื่องจากมีพฤติกรรมที่นอกจากจะเสมือนการข่มขู่แล้วยังคิดว่าหากปล่อยไว้ตนเองและทีมงานอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะเชื่อว่าไม่ประสงค์ดีอย่างแน่นอนตนเองจึงขอเรียกร้องไปยังกกต.และสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่านี่ขนาดเป็นการเลือกตั้งเล็กๆใจกลางเมืองหลวงแท้ๆยังมีพวกมาเฟียมาคอยทำลายกระบวนการประชาธิปไตยซึ่งไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายใดที่ไม่ประสงค์ดีซึ่ง สร้างความหวาดกลัวและหวาดระแวงให้ตนเองและทีมงานเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยซึ่งไม่ส่งผลดีกับบรรยากาศการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้และการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตนี้อีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน